ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืนระหว่าง เอ ซี มิลานพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผลออกมาเป็นฝั่งทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสาม คู่นี้เป็นฝั่งทีมเยือนทำได้ดีกว่าและใช้โอกาสที่มีได้คุ้มค่าซะเหลือเกิน และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่าง เอ ซี มิลานเหมือนกันกับน้า น้าต้องขออภัยจากใจจริง ขาดทุนไม่ว่าแต่กว่าจะได้นอนเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไอ้ห่ำเอ้ย และวันนี้นะขออนุญาตแก้ไม้แก้มือให้นะจ๊ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ที่น้าหยิบมาในวันนี้ไปลุยกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพบกับอัสซูรินาโปลี คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ ศูนย์ทับ ศูนย์จุดห้า หรือปป และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง หรือ หนึ่ง ลูก คู่นี้ราคาเปิดมาที่เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มไปนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก น้ามองว่าเปิดมาดูมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าฝั่งราชันชุดขาวฟอร์มในลีกก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แถมเกมรุกก็น่ากลัวสุดๆ และฝั่งทีมเยือนอย่างนาโปลีฟอร์มก็คงเส้นคงวาไม่หวือหวาแต่แข็งแกร่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นที่ราคาเปิดมาตรงนี้เป็นเพียงแค่ตัวชี้วัดให้เกิดคำพูดที่ว่า เมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันการจุดจุดจุดจึงเกิดขึ้น <laughs> หลายๆคนก็คงคิดแบบเดียวกันกับน้าใช่ไหมล่ะจ๊ะ เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำที่จ่ายให้กับเรอัลมาดริดจ่ายที่ หนึ่งจุดเก้าสอง และค่าน้ำจ่ายให้กับนาโปลีจ่ายที่ สองจุดศูนย์สี่ ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนล้นๆออกมาแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเป็นน้าน้าจะมองฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดไว้ก่อนนะจ๊ะ ส่วนค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบ่งบอกว่าเจ้าบ้านมีความได้เปรียบกว่า เพราะว่าแข่งในบ้านของตัวเอง และถ้าเป็นไปตามฟอร์มนัดนี้เรอัลมาดริดจะต้องเก็บสามคะแนนไว้ให้ได้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมในนัดต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราผลออกมาเสมอกันมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราตรงนี้บ่งบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดคว้าชัยชนะได้แน่นอน แต่จะเฉือนชนะหรือจะชนะแบบไร้ข้อกังขา เราต้องไปเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้า ให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะ ที่ราคาต่อรอง ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก เทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ ถึง สามจุ จุดแปดศูนย์ และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งเจ้าบ้านคือ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า เท่ากับว่าเข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นน้าขอเชียร์ทีมต่ออย่าง ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ แอท โอ ดี ดี แปด แปด มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ